ยังหนึ่งทาง
โอ้ยวิน
เฮ้
มาเบิ่งแน่นี่
พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนำหนึ่งหนึ่งเอียงครับบาน
เฮ็ดแต่เอาบ่ทันได้ฝ่าลายแล้ว
หมุกๆเลยเอานิ้วมือเทียบเบิ่งหนึ่งหนึ่ง
ไก่แล้วนี่น้องนึงว่ะ
พุ่นน่ะ อ๋อ
อ้าวไอ้วินเฮ็ด
เป็นจังไดตัวนี้อู้
เอาตัวนี้แกงได้อยู่ไอ้วิน
ตัวนี้อ่อนครับ
จุ๊บมา ใช้เห็ดตาใหญ่
<laughs> ตาใหญ่ก็เก่า
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพ้อกันกับบ้านวินกับน้องหนึ่งในเสาร์สิเลยน้องหนึ่ง
ในเสาร์ของวันจันทร์เนาะจ้าตรงกับวันที่4จ้าเดือนธันวาคมพ.ศ. 2566 จ้า
วันนี้ครับเปลี่ยนพิกัดนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
หลังจากไปลุยวันน้องเมฆมา2 มื้อแล้วครับวันนี้เขามาพิกัดสำนักสงฆ์น้องจองห้องให้นะครับอยู่ในเขตบ้านหนองแปนหมู่3ตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ก็อากาศแจ่มใสแต่เช้านะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
อากาศเริ่มเย็นแล้วครับวันนี้ไปลุ้นกันเบิ่งสิมีเห็ดหยังแหน่เนาะครับ
ไปจ้า
ไปครับ นี่นะครับสภาพอากาศ เสียงนกเสียงหนูก็สดชื่นแต่เช้านะครับนกเขาเบิ่งอากาศแล้วก็มาเบิ่งดอกเห็ดดอกแรกเห็ดหยังน้องหนึ่ง
ก่อใหญ่จ้าเป็นดอกไม้แล้วได้เนี่ยไอ้วิน
ก่อแดงครับ
ดอกเพิ่น
ก่อแดงใหญ่
ก่อใหญ่จ้าจุ่ม เห็ดองค์นกจ้า
ดูว่ากอเท่าครับนี่ดอกเต็มที่เพิ่นนะน้องหนึ่ง
จ้า
เป็นตูมเพิ่นครับ ตัวนี้เห็ดกอใหญ่อยู่น้องหนึ่ง
เนียนจ้า ตัวนี้ดอกใหญ่เพิ่น
ใหญ่อีหลีครับ
เอ้ย
กอแดงใหญ่อีกแล้วครับ
เห็ดองค์นกหน่อยแน่นี่
แกงหวานคือกันนะครับ
ตัวนี้เห็ดแดงหนาหรือแดงหนาซ้ำจ้ะ ตัวนี้เห็ดก่ออ่าวจ้ะ
สองดอกมัน
จ้ะตัวนี้จูมเพิ่น ก็เอาดอกนี้งามจ้ะ
เฮ็ดเทิงๆรู้สึกว่าสิเบิดแล้วนะครับพา น้องหนึ่งมาเลาะเบิ่งหม่องปลานะครับหม่องใจปลาในหมู่นี้นะครับ น้ำก็เหลือพอดีใส่อยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาปลานี่แหละ สิพาไปเบิ่งเห็ดบดเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะไปขึ้นไปลองเบิ่งเนาะว่าสิมีบ่เนาะ
แม่นขึ้นไปภูลินใหม่นี่แหละนะครับ มื้อนี้ก็
แต่ว่าน้ำนี่ก็พอใส่ปลาแหละวินแต่ว่ามือใหม่พุ่นละเนาะ
แม่น ตัวนี้เห็ดดินเฮาครับเก็บมาเหมือนกัน นี่นะครับ
ได้โอ้หน่อยนึง
เสียงฝาบ่น้องหนึ่งห้องหึมๆอยู่ ไปขึ้นไปเบิ่งเขาตามกันเบิ่งครับ
ไปจ้ะ
สิมีบ่เห็ดบดมื้อนี้หรือจังไดเนาะ
จ้ะ
มาหอดค้อนแหลกนะครับค้อนตะเคียนหิน ก่อนขึ้นเขา เป็นไงน้องหนึ่ง
เป็นเห็ดบดสูบไอ้วิน
หลังเขียวเนาะ
จ้ะ
รุ่นนี้ ต้ม ใส่น้ำปลาคือผมว่าแต่งวดก่อนนี่ครับ หอมนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะพอดีเก็บออกจากโคนน้ำเนาะ มันสิได้เกิด
ก็สิได้หาไปเรื่อยๆแล้วครับขึ้นไปถึง
ว่าสิมีว่า
ค้อนได้อยู่กลางแจ้งเนี่ยแล้วสิออกนะน้องหนึ่ง
ขึ้นไปสอบเมืองเนาะให้วินเนาะ
แม่น เอา
อ้าววินเฮ็ดปลายขาวอยู่เด้นี่
เห็ดบดปลายขาวนะครับ
งวดฝนงวดบางหันบ่เนาะ
เอา
นี่ให้วินดูตัวนี้ก่อนแต่ว่าดอกบ่อันนี้ปานใดเนาะ
ได้แล้วน้องหนึ่ง
แต่ว่าปลายขาวอยู่นี่
แกงได้กันบ่น้องหนึ่งปลายขาวนี่
ตัวนี้สิไปทางแก่เนี่ยอะไรวินน่ะ ต้องสูบเนาะรุ่นนี้
ดอกงามเพิ่นก็มีได้ทางปลายน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ ดอกนั้นบ่ถือกนอนเจาะ ตัวนี้ถือกนอนเจาะ
ถึกแมงเนาะ
แม่น แต่ว่าไปตากไปสูบก็ได้อยู่
จำนี่แหละพอดีสุก มาวินว่านะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เบื้องหลังอีกเทื่อหนึ่งเบื้องหนึ่ง เบื้องท้องนี่ นะครับ
ตัวนี้สิไปหาปลายขาวแล้วเนาะ
แม่
โอ้ยหลังเขียว จากหน่อยนี่ยามหนาวนี่สิออกหลาย
ค้อนบางค้อนยังสุ่มอยู่นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ฝนตกเช้าวันที่เท่าไรล่ะน้องหนึ่ง
ฝนตกบางสองสามมื้อบางหันนี่เองเนาะ
แม่นมือไปเก็บเห็ดหน้าแหล่อยู่น้องเมกเนาะ
แม่นจ้ะ
เหลือเอาดอก จะไปประกอบอาหารได้
ดึงออกหน่อยไหมวิน เพราะว่าถ้าขาเพิ่นขานี่ เพิ่นสิเกิดบ่หลายได้บาดนี่
แม่น แต่ว่าปีนี้บ่ต้องห่วงดอกน้องหนึ่ง
เกิดหลายบ่จังหมดบ่หันมักหลายเลยเนาะ
มาว่างันนั้นค้อนเกียงดีแห้งครับ
นี่ ยังปลายขาวอยู่ ใช่หมดตัวนี้น้องนึงก็สิดึงออกเอา
ไปเอาถึงปลายพี่บัน เป็นจังไดตัวนี้
เอาตัวนี้แกงได้อยู่ไอ้วิน
ตัวนี้อ่อนครับ
เห็ดอ่อน
แก่มา เป็นเห็ดลังเขียวแก่แห้งเป็นเห็ดกระด้าง จำนี่เป็นเห็ดบด อีก ตัวนี้เด่นหนึ่ง
ตัวนี้เริ่มสิออกหลังเขียวปลายขาวอยู่ไอ้วิน
ไป
นี่ปลายขาวอยู่
รุ่นเมืองครับรุ่น ปากปิงสิเห็นบ่มื้อนี้ หนึ่งดอกปากปิง
อุ้ย มันน่าหักแต่
นี่อีกหนึ่ง
ตัวนี้รุ่นสูบเลยล้างเขียวเลยจ้ะ ตัวนี้เอาออกก่อน
ไปเบิ่งรุ่นผลก็ยังสีงามๆอยู่ เป็นจังไดหนึ่งตัวนี้บาน
ได้สูบได้จ้ะรุ่นนี้
เฮ็ด งวดวังหันนี่น้องหนึ่ง
มีนะเอาลงมา
ตัวใดมันอันนี้ก็เก็บออก เพราะว่าช่วง ดอกน้อยๆนั้นขึ้นมาเบิ่งคอนนี่อยู่วังงวดก่อนเนาะ
จ้ะ
ครับ ดอกใหญ่ดีเนาะ
จ้ะ ตัวนั้นบ่ได้ดอกไอ้วินดึงออก ตัวนี้บ่ได้ดึงออก
ขาวเดียวครับ ใส่ตาแล้วคืองามแท้ทองเพิ่นเนาะ
จ้ะ
นะครับ ดอกงามหนึ่งเอาทางหนึ่งไปเฮ็ดหยัง
อุ้ยเห็ดแดงหนาไอ้วิน สิใหญ่แฮะจ้ะ ตัวนี้ สีเหลือง
ถึงบานี่ก็เฮ็ดแดงหาเกิด
จ้ะ
ทางคอนนี่ก็แต่ว่าบ่เกิดสุคอนเนาะเฮ็ดบดหนึ่ง
แม่น
ก็สิย่างหาเบิ่งอีกอยู่แล้วครับ ตูมเพิ่น ว่ามันคอใหญ่ เห็ดแดงเลยก็
เห็ดขาวเนาะจ้ะเนาะ
ขึ้นมาเลยหนึ่งตูมงาม มันคือผู้จองเนาะหนึ่งเนาะ
จ้า
ผู้ดินใหม่นี่ครับ ยังหนึ่งทาง
โอ้ยวิน
เฮ้
มาเบิ่งแน่นี่
พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนำหนึ่งเอียงครับบาน
เฮ็ดแต่เอาบ่ทันได้ฝ่าลายแล้ว อุ้ย
เอียงหนึ่งแนวนี้
ย่างมาจนเที่ยงกำลังพอคนเดียว
เอียงเนาะแนวนี้เนาะพูน พูนนะครับพูน
เฮ้ยพี่วินพี่
พูนนะ
พี่มาพี่เลยพี่อู้แตกไม่ก็เซลเลยพี่
พูน
พี่
เห็ดบดขอนเนาะน้องหนึ่ง
เอาอีกแล้ว
นี่ครับ แต่ว่ารุ่นนี้เอาไว้ทันใดเนาะครับนี่เบิ่งครับนี่
จงไว้ก่อนเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็เฮาก็เห็นได้ไอ้วินคอนเดียวนี่เนาะ
แต่ว่านอนบ่จอเดี๋ยวนี้เนาะ
เมียงามๆเลยจ้ะ
นี่ครับ หมุกๆเลยเอานิ้วมือเทียบเบิ่งหนึ่ง
ใส่แล้วนี่น้องนึงว่ะ
พุ่นนะ เอ้ย นี่นะครับ
ฮ่า จงอีกแล้ว
เฮ็ดจังได๋น้องหนึ่งนี่
จงแล้วไอ้วินเอาบ่ได้
จงไว้นี่เนาะ
จ้ะ
มื้ออื่นจังมาเอาครับมาจอบก็ได้เด้อครับ แต่ว่าบ่ออกเบิดสุขอนนะน้องหนึ่ง
แม่นจะออกหน่อยแห้ง
โดนๆจึงเห็นนะครับนี่ย่างจนเที่ยงแล้วครับมื้อนี้
แต่ว่านี่กำลังเห็นหลายกับคนนี่แหละเนาะ
แม่นครับผลอยู่ในตาผลเป็นเห็ดส่วนมากสิเป็นเห็ดแนวนี้ครับ
แม่นเห็ดสูบเนาะ
เห็ดสูบปลายขาวนำแสดงว่าค้อนนี่กำลังจะออกครับ
ลังแล้ว
ไป หาเบิ่งอีกไปเบิ่งเห็ดแนวอื่นพุ่นเนาะบัดเนาะ
จ้ะ
ลงจากเขามานะครับจนแมงห้องแล้วมื้อนี้ หาเบิ่งว่าซั่นก็บ่เห็นนะครับเห็ดบด ขอนใดแห้งๆนะครับจึงเริ่มออกคือวังหันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าขอนเปียกเนี่ยก็สิเป็นดอกเก่าดอกหยังคือเก็บแล้วนะครับ ลงมาเบิ่งเห็ดดินเห็ดทั่วไปกันนะครับ จังสิพาเข้าไปหาน้อง Google อยู่นะครับมื้อนี้ หาเบิ่งน้องหนึ่ง น้องหนึ่งแม่นดอกเห็ดบ่นี่
โอ้ดอกเห็ดกอใหญ่ เห็ดฝ่าฝืนมากก็จะเป็นเห็ดขาวเห็ดกอนะวินเนาะ
แม่น เห็ดก็เห็ดขาวนี่แหละครับ ทางนี้เห็ดหยังล่ะน้องหนึ่ง
เห็ดนาเลยไอ้วิน
ทางนี้ออกรุ่นเนาะ
จ้า
มองนี้สิเป็นไตข้ามเต็นเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ไต่ลงมาทางนนทองพี่ละครับ ออกรุ่นเห็นบ่นี่
จูมก็มีตัวนี้ เจ้าของก็มี
หอยเดือบ่ทันได้เข้าง่ายได้ครับ
เจ้าของเพิ่น
ผลยังบ่ทันเบิดดีเนาะ
จ้า
ตาเห็ดบดหักก็ยีรวดเพิ่นได้บาน เสียดายที่เห็ดบดดอกค้อนบางหันเอาบ่ได้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
นี่ ยังงามอยู่ครับ
หน้าเลยอีกจ้ะ
งามๆเนาะ
จ้า ตัวนี้สีชมพูจ้ะ
งามอยู่นี่
เปิดใบใหม่ออกจ้ะพี่น้องนอนถาได้บาดนี่
เห็ดทั้งน้องจองนนทองนี่ก็จะเป็นเห็ดเล่มแล้วครับช่วงนี้ เห็ดหน้าแหล่ก็เล่มแล้วครับ จนได้เก็บเห็ดขาวดินนะครับมื้อนี้ ก็จะซ่อมเบิ่ง เห็ดเผิงนำแล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะโอ้พี่หลายอยู่
หน้าแหล่บ่
จ้า
เห็ดเผิงเนี่ยก็เห็ดบดคือเบิ่งแล้วครับจอบเอาเนาะ
จ้า
ว่าแต่ว่ากำลังสิเล่ม
เห็นอยู่
ก็เห็นแล้วตัวนี้
ถ้าเป็นหมูนี่ต้องใหญ่แห้งหน่อยวินนะ
แม่น
เรื่อยๆแล้วมันยังเลยจะเอาไปหนึ่ง นี่3-4ดอกนี่จ้ะ นี่วินดอกฮะ ตัวนี้เห็ดลูกนก เอาได้บ่ไหลวิน เดี๋ยวน้องนั่งลงกัน ตัวนี้เอาได้อยู่ดอกนี่ ดอกนี้ ก็สิบ่ได้ไหลวิน
มันเป็นดอกเห็ดไข่
นกจ้ะ
นี่เห็ดหยัง
เห็ดไข่วิน
เอ้าเห็ดตะไคร่
มาแล้ว
ธรรมดาโพนนี่หลายดอกแห้งเลยครับ
งามสำได้นี่เนาะนะ ปนหอมๆเลยจ้ะ
ไข่แล้วก็
กอใหญ่จ้า
นี่
กอใหญ่จ้ะกอใหญ่
ก่อแดงแกงหวาน นี่นะครับบักม่วงป่าจนเป็นดอกแล้วเนาะครับเดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งไกลๆนะครับครับดอกม่วงป่า โอ้ย เห็ดก็ยังออกอยู่นะครับจักหน่อยก็ได้กินบักม่วงป่านะครับนี่ดกเลยครับต้นนี้ก็ได้ พูด เบิ่งดอกบักม่วงป่าแล้วก็มาหอดทางออกเนาะครับบัด เบิ่งยอดเห็ดกันก่อนจังไป
สรุปคลิปกับน้อง Google เนาะวันนี้เนาะ
ครับไปเบิ่ง หาน้อง Google นำนะครับนี่ครับ
นี่จ้าเห็ดก็ถือว่าหมานอยู่เนาะไอ้วินเนาะช่วงเห็ดสิยุบแล้วเนาะ
แม่นครับตัวนี้เป็นเห็ดดินเห็ดกอ
เห็ดหน้าแหล่เนาะ
เห็ดนาแลเห็ดไข่ดอกหนึ่งครับ
จ้าตัวนี้เห็ดบดสูบนี่10สูบอยู่ดอกหนึ่งบ่
แม่นดอกอ่อนก็มีอยู่ครับอ่อนอยู่กับบ่หลายเนาะ
แม่นจ้า
แต่เด็ดๆก็ดอกหน่อยแล้วครับเนาะ
แต่ว่าตัวเอาบ่ได้ตัวจงไว้ที่พี่น้อง
ถ้ารุ่นเบิ่งมื้ออื่นสิเหลือบ่เนาะ
สิได้นอนคิดนำกับตัวนี้ละ
ไปในบ้านกันครับบ้าน
ไปจ้า
ไปหาน้อง Google กันเนาะ
ไปจ้า ว้าว
มาหอดเลยยืนถ่าเฮ็ดคุ้มมุมอยู่บัดนี้
สวัสดีจ้า โอ้
โอ้ สวัสดีนางยางดี
คือมานั่งเฮ็ดจอคออยู่แต่เนาะบัดนี้บ่ต้องลงมาบ่ต้องลงมาแม่สิขึ้นไปอยู่มาพี่มาพี่มาเบิ่งเห็ดมาเบิ่งเห็ด
อ่ะไปเบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ดนำไปหนึ่ง
ใช้เบิ่งเห็ดเบิ่งใช้เห็ดจังได๋เบิ่งเห็ดเอ้ยเบิ่งเห็ดเอาออกเอาใช้เบิ่งเห็ดนั่นเห็ดนั่นเด้ เออ พี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้นี่เอาตัวนี้
อันนี้เอามาใส่อันนี้เอามาใส่
เดี๋ยวแม่เอาเนี่ยมาใส่ให้
เห็ดอีหนังนี่เห็ดอีหนังฮะเห็ดหยัง
เอา อ้าวเอาใส่เออเก็บใส่เก็บใส่ เก็บใส่ลูกเก็บใส่โอ้ยมุนชะเนาะ เอาใส่ใส่ก็โอ้ยขาดแล้ว เก็บใส่ก็คอยนี่ตัวนี้เออ เออเห็ดนี่นี่เห็ด
ใช้สร้างอยู่ใช้สร้าง
เลยจัง
ช้างอยู่ใช้ช้าง ฮะ ช้างอยู่ใส่
ทางที่ใจลูกเอาอีหลาเครื่องเฮ็ดแม่มาดิใช้ยิ้มหวานเนี่ยเอ้ย น่าจะคือเฮ็ดกุ้มมุมอยู่เถอะ หืม
กินข้าวแล้วบ่ มั่มแล้วบ่
มามัมแล้วบ่ หืม
มั่มแล้วบ่ ฮะ
โอ้ย
สวัสดีอีกนะเว้ย
ตุจ้าเนี่ย
ตุจ่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่แน่ตุจ่าแนมนำในที่ละแนมมาพี่
คุณได้ไหมครับพ่อวินเอาตุจ้าเนี่ย
ตุจ่าบ้านนี้
เอาตุจ้าวันนี้
ตุจ่าเร็ว
ใช้ตุจ้าแนวใด
ตุจ่าเร็วๆงามๆอีกเด้
จ้าสวยจ้าสวยให้เบิ่งเนี่ยอาจ้าสวยหน่อยอาจ้าสวยจ้าได้ไหมโอ้ย
นี่นะครับกำลังได้ปีจักเดือนแล้วน้องหนึงนี่
ปี6สิปี7แล้วเนาะ
นี่นะครับ ก็เริ่มกำลังสิเริ่มฮัดเว้านะครับ ใส่กาแฟใส่กาแฟ
ใส่เฟ่
กาแฟใส่
ใส่
ใส่แฟฮะ
เอ้ย
แฟใส่แฟ
ใส่เฟ่ มุนเบิดแล้วบัด
นี่แหละนะครับเนาะเป็นยังไงหลายท่านก็คิดฮอด อยู่ครับน้อง Google เพิ่น ตาใหญ่กว่าเก่า
ใส่เฮ็ดตาใหญ่
ตาใหญ่กว่าเก่า
ตาใหญ่ นอกจากพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงก็ไปวินกับพาพี่น้องไปนำหาเห็ดเนาะจ้ะเนาะไปพ้อกันได้เป็นเห็ดกอเห็ดหน้าแหล่เนาะจ้ะเห็ดบดก็ได้อยู่จ้ะพี่น้องส่วนดอกหน่อยเอาบ่ได้เนาะจ้ะเนาะถ้าตามรุ่นมึงมื้ออื่นเนาะจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดหรือว่าหาเห็ดหม่องใดเห็ดหยังสิออกใหม่เนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า จ้าโอ้ย
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สำหรับการเข้าป่าหาเห็ดป่านะครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่4นะครับผม4ธันวาคม2566นะครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แถมไปพ้อเห็ดบดกำลังออกใหม่นำนะครับมื้อนี้ก็ พ่อแม่พี่น้องท่านใดอันนี้ก็ถนัดทางใดก็ขึ้นจอบเบื้องใดนะครับขึ้นในคลิปนั่นแหละครับ ก็ออกบ่ทันพืชนะครับก็ออกเป็นบางขอนนะครับ เห็ดดินก็ได้หลายเติบอยู่มื้อนี้นะครับก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณทุกการกดติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจก็ขออภัยไว้นำนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้นะครับขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านนะครับ ที่เขามารับชมคลิป
ยิ้มหวาน
จงประสบสมหวังจะโชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกาย สุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดคอยสมความมุ่งมั่นปรารถนา
เอาตุจ่าตุจ่า
ร่ำรวยเงินทองมากมีและบารมียิ่งขึ้นไปนะครับ
ไปที่หาพ่อวินหาพ่อวิน
สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพ้อกันมื้อใหม่ครับ
ตุจ้าในลูกเอาตุจ้าในไว้ บ๊ายบายตุจ้าจุ๊บด้วย จุ๊บมา
นะครับบ้านนี้ก็
ไม่ไงไม่ไงเก็บเห็ดล่าง
แม่ใหญ่ก็มาล้างเห็ดซอยนะครับมาเฮ็ดเห็ดซอยนะครับแต่ละมื้อแนวนี้แหละครับ มันให้เบิ่งแถมถ่ายนำนะครับ คุณแม่ยายนี่แหละครับเนาะ มาเก็บได้น้อยได้หลายก็มาจังซี่ซุมื้อนะครับ